อยู่ลาวกะ ทุกมื้อนี่กะ เงียบเหงา <laughs> เพราะว่า <laughs> คนก็เริ่มทยอยหนีไปกรุงเทพเบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ พอเขาสู้เงินเฟ้อบ่ไหวคือแบบนี้แหละทุกคน เงินเฟ้อแห้งทางรอดเดียวก็คือประเทศไทยคือว่าเลยเด้ทุกคนเลย ทางรอดเดียวที่เห็นให้ คนลาวอยู่ได้ก็คือประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ เตรียมตัวสิออกนาแล้วทุกคน ไปหาดำนาทุกคนเลยเฝ้าเห็ดเฝ้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ พอมีกำแพงแล้วมีรั้วแล้วก็สบายใจเนาะทุกคน เพราะว่า คนที่เอางัวมาเลี้ยงเขาเจ้าก็เอาเขามาบ่ได้นะก็สิเอาสบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋าเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วสาวหล้าเขาฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าในเด้อ ทุกคนจ๋าเมื่อนี้ก็ บรรยากาศครึ้มเนาะทุกคนเนาะฝนสิตกบางแน่ บ่แม่นสิทุกคน บ่แม่นว่าสิตกดอกตกแล้วทุกคนเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วเนาะทุกคนสลาก็เตรียมตัวสิออกหน้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าดำนายังบ่ทันแล้วเนาะทุกคน อีกประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆพอแหละยังสิแล้วเนาะ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกเนาะเมื่อวานนี่ก็แดดช่วงเช้าอ่าพอ ตอนแรกมาพอฝนตกทุกคน ทุกคนสลากับ พามาเบิ่งบรรยากาศ บ้านสลานะทุกคนเนาะ บ้านสลาช่วงนี้ฝนตกบ่อยเด้ทุกคน แต่แถวอื่นน่ะสวรรณเขตคือกันอยู่แต่ว่าแห้งแล้งเนาะทุกคนเนาะสลาเคยเบิ่ง อ่าเขาเจ้าอ่าลงคลิปเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเป็นอย่างไรทางบ้านทุกคนฝนตกบ่ ทางบ้านสลาฝนตกบ่อยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> พอไปตีก็ไปหาเกลือไก่เนาะทุกคน เราเตรียมตัวสิออกนากันแล้วเนาะทุกคนเนาะ อยู่ลาวกะ ทุกมื้อนี่กะ เงียบเหงา <laughs> เพราะว่า คนก็เริ่มทยอยหนีไปกรุงเทพเบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ พอเขาสู้เงินเฟ้อบ่ไหวคือแบบนี้แหละทุกคน เงินเฟ้อแห้งทางรอดเดียวก็คือประเทศไทยคือว่าเลยเด้ทุกคนเลย ทางรอดเดียวที่เห็นให้ คนลาวอยู่ได้ก็คือประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ พากันหลั่งไหลไปหาเงินบาทเบิดแล้ว ป้าน่าสิให้แบบ เศร้าใส่เงินบาทยกเลิกเงินบาทเป็นไปบ่ได้นะทุกคนเนาะถ้าหากยกเลิกคือตายอย่างเดียวคนเรา คนเราหาเช้ากินค่ำถ้าหากยกเลิกคือตายอย่างเดียวทุกคนจ้า นี่ สละกะระหว่างรอถาพอปติเนาะ ก็พาคนน้อยมาหายางเลาะเนาะทุกคน อึบ พาคนน้อยมาหายางเลาะมึงบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ คิดว่าคือสิครึ้มเบิดมือแหละมื้อนี้ค่ะ บ่บ่ มันนี่คนน้อยจะขึ้นไปนั่งอยู่อันตัวไม้หินอ่อน หายางเลาะซื่อๆเดี๋ยวพอๆก็มาแล้ว เดี๋ยวทุกคน บรรยากาศก็ดีดีทุกคนเลย อ่าดำนาปีนี้ฮะเจอแต่ฝนเนาะ บ่ค่อยเจอแดดเจอแดดบ่กี่มื้อเอง นอกนั้นเจอแต่ฝนอย่างเดียวเนาะทุกคน อันนี้ก็ข้างบ้านเอื้อยของสละเนาะ นี่ ข้างบ้านทรงโมเดิร์น นี่เพื่อนเพิ่นสิมึงเนี่ยทุกคนสิมีต้นไม้ใหญ่แบบนี้เลย อีหยังลูก เออ เพื่อนเพิ่นสิมีต้นไม้ใหญ่เนาะทุกคนเนาะมันก็แบบร่มรื่นดี ข้างเฮือนน่ะนะ ไปไปบ่เอาบ่เอาไป ไปหาพอๆเนาะ บ่เอาดอกบ่เอาดอกหาพอๆดีกว่า โอ้ พอเสิร์ชตันทางออกบ่แล้วทุกคนเลย ไปบ่ได้ <laughs> ไปบ่ได้เพิ่งเนี่ย ก่อกำแพงเบิดแล้วเส้นทางออกอันสู่ด้านหลังเพิ่นก็หาแนวมาตันแล้วสลาก็ไปบ่ได้ออกทางเก่า ออกด้านข้างดีกว่า สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน เป็นจังไดสบายดีกันอยู่บ่คนทางนั้น <laughs> ทางนี้หาดำหน้าเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนสละจะมาออกด้านข้างแบบนี้ ระวังเพื่อนเอื้อยกับเพื่อนน้องสาวเนาะ ก่อกำแพงไว้แบบนี้ สละก็จะออกด้านข้างแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งปลาในบ่อเนาะ เพราะว่าปล่อยมาได้ เกือบ อ่าเกือบเดือนเนาะทุกคนเนาะประมาณเศร้าเศร้ากว่ามื้อเนาะ พอสละปล่อยตั้งแต่วันที่สิบของเดือนก่อนเนาะ วันที่สิบของเดือนหกสละปล่อย ตอนนี้ก็วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดแล้วเนาะทุกคนเนาะ สละสิพาทุกคนไปเบิ่งปลาในบ่อถาพอแพตตี้เกลือก่อนเนาะทุกคน นี่ทุกคนสละแล้วดำนาสิให้พอแพตตี้เอาตะนางมา ก้างอีกอ่าด้านลุ่มเนาะทุกคนเนี่ยด้านนี้ยังบ่ทันก้างตะนางเนาะพอสละสิเอาตะนางมาก้างทั้งเบิดเลย แยกโซนเนาะทุกคนเนาะ โซนเฮือนอยู่แต่โซนโซนเฮือนโซนสวนอยู่แต่โซนสวนเนาะทุกคน ส่วนบ่อก็สิเป็นโซนเดียวกับสวนเนาะทุกคนเนาะ เออกันงัวเนาะทุกคน ฮัลโหล <laughs> เยี่ยมหวานลูก <laughs> เยี่ยมหวาน <laughs> คนน้อย คนน้อยขี้ดื้อทุกคนเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ สดชื่นจังเลยเนาะทุกคน หนาฝนกะอิหยังกะซุ่มซื่นไปเบิดเนาะเขียวกะจี้ไปเบิด แนมไปทางใดกะมีแต่น้ำหั้นนะทุกคนหนาฝนเนาะ หน้าฝนมันก็ต่างจากหน้าแล้ง <laughs> เดี๋ยวสละสิพาทุกคนไปเบิ่งเป็ดพอแพตตี้ แบบเกลือเป็ดเนี่ย เถื่อแต่ละเถื่อเกือบชั่วโมงเนาะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นคอกเป็ดพอแพตตี้เนาะ มีเป็ดอยู่หกโตทุกคน แต่ก่อนมีอยู่เก้าโตสุดท้ายมันตายไปตายไปเหลืออยู่หกโตเขาเหรอ เออใหญ่แหละเนาะทุกคนนี่ อันนี้ก็เอาอัน เอาตะนางแบบนี้มาขึงไว้เนาะ แล้วก็เฮ็ดหลังคาให้เพิ่น อยู่ใต้กกไม้แบบนี้เนาะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งพอปฏิเกลือปลากัน อืมอันนี้ก็เป็นด้านหลังเฮือนเนาะทุกคน พื้นที่ด้านหลังเฮือนนี่กว้างเติบเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ทุกคน ต้นกะเพราสละมันเกิดใหม่วันนี้ทุกคน แม่นเบิดไอ้นี่เป็นเบี้ยน้อยๆเป็นต้นน้อยๆน้อยๆแม่นเบิด แม่นเบิดเลยนี่ เดี๋ยวสละสิขยับขยายแล้ว นี่ เพราะว่าอยู่ในนี่มันสิเป็นอ่าหนทางเนาะ หนทางเขาสวนมันต้องตัดต้นใหญ่ออก ตัดต้นแบบนี้ออกนะทุกคน เดี๋ยวสละสิเอาพวกนี้ค่ะไปหาปลูกบอนอื่นเนาะทุกคนเนาะ พอได้เก็บกินเด้นี่ อันนี้ก็ปรุงให้กินตลอดนะสองต้นนี่ อันนี้ก็เป็นสวนเก่าสละ <laughs> นี่กำแพงสีแบบนี้เลยเนาะทุกคนแบ่งโซนแบบนี้ เบิ่งแน่ ตะไคร้สละ บักใหญ่ไปเลยเดี๋ยวสละสิตัดขายอยู่ทุกคน เดี๋ยวแล้วดำหน้าก่อนสละสิตัดขาย อ่ะ อ่ะเจ้าเกลือป้าเลย เน่บ่เห็นซ้ำ บ่เห็นซ้ำเกลือปลาพอไปตีเกลือปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอไปตีเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนบ่เห็นซ้ำ ถ้าหากว่าแนมแบบนี้มันก็ขึ้นมาอยู่เด้ทุกคน น้ำก็เริ่มหลายแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะมันวิดกันนะนั่นทุกคน เห็นกันนั่นบ่ทุกคน ถ้าหากว่าน้ำท่วมหั่นน่ะวิดกันนั่นน่ะมันสิกลายเป็นน้ำซึมเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า เอาดินมาถมซื่อๆนะถมเห็ดคันคู่มันซื่อๆบ่แม่นดินนั่น บ่อมันแท้ๆนะมันก็เลยแบบซึม เพราะว่ามันจกลงบ่ได้หลายนะทุกคน นี่ สิเป็นแบบนี้เนาะทุกคนสลาสิแยกโซนแบบนี้เลย อันนั้นก็เอาตะนางสูงมาใส่เนาะทุกคนเนาะ อด คนหน่อยขี้ดื้อ คนหน่อยกับคนหน่อยขี้ดื้อ วุ่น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  เพิ่นคิดในน้ำหนักเพิ่นบ่ได้ธรรมดา เบิ่งแน่ทุกคน <laughs> ผักสละเอ้ามีแนวมากัดอีกแล้วได้อายเอ้ย มีแนวมากัดอีกเลย ยกขึ้นให้ข่อยนะยกตั้งตั้งเทิงผู้ พอได้กินเด้ทุกคนนี่ ยันแบ่อยู่มากัดนี่ ทุกคน <laughs> เตรียมตัวแล้วทุกคนเอ้ยออกให้ออกหน้าทุกคน ไปเฮ็ด หน้าที่ภารกิจของเฮาให้มันเสร็จเนาะทุกคนเนาะ
อะไรกุญแจเฮือน
เอาแล้วเอาแล้ว ปิดเลย พอแล้วแล้วก็ มานั่งอยู่เฮือนเนาะทุกคนพอปฏิก็สิได้เฮ็ดเวียกต่อเพราะว่าสิเฮ็ดเฮือนน้องชายเนาะทุกคนเนาะสิเฮ็ดเฮือนครัว เพิ่นบอกว่าเฮ็ดเฮือนครัวให้แน่เฮ็ดเฮือนหลังอ่าเครื่องปูนเครื่องไม้หั้นนะทุกคน พอแล้วหน้าแล้วก็พอปฏิก็สิเฮ็ดเฮือนต่อเนาะเฮ็ดเวียกต่อ ส่วนสลาก็ บ่แน่อาจสิได้พาพ่อใหญ่เสิร์ชไปเที่ยวกรุงเทพอีกเทื่อหนึงเนาะทุกคน <laughs> รอลุ้นว่าสิได้ไปบ่เนาะทุกคนเนาะเพอพ่อใหญ่เสิร์ชอ่าอยากไปเที่ยวกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะถ้าพังเบิ่งถ้าหากว่ามีโอกาสไปสลากก็สิไปเที่ยวกรุงเทพเด้อ สิได้พาพ่อใหญ่เสิร์ชไปหาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเจ็ดโมงแล้วเด้ทุกคนหกโมงครึ่งแล้ว แต่ฟ้าฝนก็ยังมืดยังครึ้มอยู่เนาะทุกคน แต่ละมื้อสลาสิตื่นแต่ตีห้าเนาะพอเพตตี้ดอกตื่นแต่ตีห้าส่วนสลากะตื่นน้ำหลังพอเพตตี้เนาะทุกคนเนาะ อ่า ประมาณหกโมงหกโมงน้อยๆก็สิพากันออกหน้าแล้วนะทุกคนเพราะว่า ไปฮอดแล้วแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ลงไปดำนาเลยนะทุกคนเพราะว่าแต่ละมื้อสลาสิลงไปดำนาลงไปเฮ็ดเวียกนะบ่เกินเจ็ดโมงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ข้าวเร่งให้มันแล้วเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างคนเนาะทุกคน ปีนี้บ่ได้จ้างคนเลยบ่มีคนคือว่าหั้นแหละทุกคน เขาเจ้าหลั่งไหลไปกรุงเทพเบิดแล้วเขาเจ้าก็ต้องไปหาหม่องที่ดีกว่าเนาะทุกคนเนาะหม่องคนน้อยยิ้ม <laughs> ใช้ชีวิตอยู่บ้านนี่ก็ อ่าลำบากขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ทุกอย่างมันบ่คือเก่าอะนะ ทุกอย่างบ่คือเก่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเฟ้อเนาะ เงินก็เฟ้อข้าวของก็แพง <laughs> สู้ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ เราต้องอยู่ให้ได้หั้นนะในบ้านเมืองเราเอง ต้องอยู่ให้ได้ ถึงสิเกิดอิหยังขึ้นเราก็ต้อง สู้ๆ <laughs> คือนี่แหละทุกคนสิ่งใดที่เราบ่สมควรซื้อเราก็บ่ซื้อคือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็ประหยัดค่าใช้จ่าย save ค่าใช้จ่ายเราแบบหลายเลยแหละเพราะเราบ่ต้องซื้อข้าวเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากว่าเรามาอยู่บ้านเรามาซื้อข้าวนี่คือบ่ไหวดอกทุกคน อยู่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีคือเพิ่นว่าเนาะ อย่างน้อยเราก็มีที่มีทางทำมาหากินหั้นนะทุกคน การใช้จ่ายเราก็รู้จักวิธีใช้ประหยัดประยอมเอาเนาะ เพื่อนบ่ได้เซาเขาบ่ซื้อ ก็พออยู่ได้หั้นแหละทุกคน นี่แหละทุกคนสลากอะสิไปหน้าแล้วเด้อ บ่ได้ไปดอกทุกคนมื้อนี้ ยังมาอันดึงอันนี้ออกก่อนทุกคน เป็นหยังลูกนี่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  เมื่อไหนคนหน่อย เออยันเพิ่นเปื้อนเอาเพิ่นง่อยถังไว้ โดย มาดึงไม้ออกเนาะทุกคนเพราะว่ามันขวาง มันขวางทางออกแบบนี้เนาะทุกคน เลยว่าดึงไม้เขา ที่แรกก็เฮ็ดดีแล้วเขาเจ้ามาลื้อ นี่แหละทุกคนอันก็บรรยากาศบ้านของของสลาเนาะทุกคนเนาะ มาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเนาะ <laughs> บรรยากาศดีเด้อทุกคนเดี๋ยวสลาสิรอดน้ำมันจับอึบ ตรงนี้น้ำมันจับทั้งหัวนี่ <laughs> เตรียมตัวสิออกนาแล้วทุกคนไปหาดำนาทุกคนเลยเฝ้าเห็ดเฝ้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ พอมีกำแพงแล้วมีรั้วแล้วก็สบายใจเนาะทุกคนเพราะว่า คนที่เอางัวมาเลี้ยงเขาเจ้าก็เอาเขามาบ่ได้นะก็สิเอาเขาได้แต่ส่วนส่วนด้านลุ่มเนาะเพราะสลายังบ่ทันได้เฮ็ดสวนยังบ่ทันเฮ็ดหัวนะสวนด้านลุ่ม เอาเขาได้ส่วนนั้นแต่แถวหน้าบ้านแบบนี้ก็เอาเขาบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเขามีรั้วมีกำแพงแล้วนะ มันกะ ปัดความรำคาญเนาะ แบบเขาเจ้าเอาเขามาเลี้ยงเขาเจ้าก็บ่เกรงใจเขาเด้ทุกคนเขาเจ้า บ่คิดว่าเป็นที่ของไผคิดแต่ว่าเออ บ่มีคนเอาเขามาเลี้ยงอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ มัน พามาเบิ่งด้านหน้า <laughs> เฮ้ย กว่าสิมีชีวิตแบบนี้ก็ ยากเติบลำบากลำบากเติบนะทุกคนกว่าสิมีชีวิตแบบนี้ก็ได้ ยากเติบลำลำบากเติบไปสู่ซนอดทนสู่ อ่าอยู่กรุงเทพเป็นเวลาสิบกว่าปีเนาะทุกคนเนาะกว่าสิมีชีวิตแบบนี้ กว่าสิได้แบบ มายืนอยู่บ้านเจ้าของได้แบบนี้หั้นนะทุกคน ก็ลำบากเติบ พอมาแล้วก็ มาแบบความลำบากอีกหั้นนะมาเจอเงินเฟ้อมาเจอเศรษฐกิจเศรษฐกิจบ่ดีหั้นนะแต่ก็ต้องอดทนสู้ทนกันไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ทุกอย่างมันบ่แน่นอนหั้นนะสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือชีวิตเราเองเนาะเราก็ต้อง รู้จักวิธีใช้ชีวิตรู้จักวิธีแก้ไขในตัวของเราเองเนาะ คือตอนนี้สลาก็พยายามแก้ไขในตัวเจ้าของพยายามใช้ชีวิตให้ อ่า มีสติที่สุดหั้นนะ <laughs> เพื่ออยากอยู่กับลูกกับเต้าเพื่ออยากอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ แต่มื้อหนึ่งถ้าหากบ่ไหวแท้ๆเราก็ต้องหาทางที่ดีให้ชีวิตเจ้าของเนาะทุกคนเพราะว่าชีวิตเราก็ยังอีกยาวไกลเนาะ เพราะตอนนี้สลาก็ กำลังที่สามสิบสองเนาะ วันที่ เจ็ดจังน้อยนี่สลาก็ครบสามสิบสองเต็มเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคนสลาก็สิขอจบคลิปสำนี้ก่อนขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาในเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ